ออกเป็น 3 โซนนะคะ 3 สีด้วยกัน โซนแรกเนี่ยสีส้มเราเรียกว่า Investory Plaza คือตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้แหละ ให้เราช่วยกันตีนะคะกำจัด
ก็จะมาเล่นเหรอ
เพื่อที่จะได้เห็นปัญหาทางการเงินแตกตัวออกมา เดี๋ยวจะมีตัวดำๆโผล่ออกมาน้องๆใช้มือโบกเนี้ย โบกตีตีนะคะ จะเห็นว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างนี่ปัญหาทางการเงินใช้จ่ายเกินตัวเอาสู้เขาเรามีการ renovate ใหม่เนาะ
เดี๋ยวเราจะไปดูหนังกันนะครับนี่
เมื่อ 6 ปีที่แล้วนะคะ เราจะมีแค่โปรเจคเตอร์สีดำ
Story ใช่ไหมครับแบงค์ แต่
แล้วก็มี
นี้เราได้ Hero Card ใช่ไหมครับ
ด้วย
แล้วเดี๋ยว
นี่เรื่องว่าอะไรครับ
จะเรียกว่าหุ้นกู้ ถ้ารัฐวิสาหกิจออกเรียกว่าหุ้นกู้รัฐวิสาหกิจ น้องๆถ้าน้องๆจะซื้อนะคะ
ตอนนี้น้องๆกำลังเทรดนะครับ
น้องๆมองหน้าจอตัวเองไว้นะแล้วให้ทำตามที่พี่บอกนะคะ
มีหน้าจออยู่ตรงโน้น
ไปหน้าจอของน้องเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต อันนี้เป็นพอร์ตเราจะให้อัตโนมัติคือน้องๆทุกคนจะได้ความเสี่ยงสูงที่ 70% หุ้นอยู่ได้ 70% นะคะ
กำลังลองเล่นหุ้นนะฮะ
โอ้ยงั้นตบมือให้เพื่อนๆหน่อยครับ
กลับมาใหม่ที่ Investory เรายินดีต้อนรับนะครับ เพราะว่ากลุ่มยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ อยู่แล้วนะครับโอเคหรือจะพาครอบครัวมานะครับเผื่อวันไหนได้เยี่ยมเข้ามาอีกทีหนึงนะครับขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวขอเนี่ยสักครู่